สวัสดีครับ หลังจากที่เราไม่ไม่ได้เจอกันสักนาน วันนี้ผม มาพร้อมกับเจ้าตัว Army อาร์ ยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้อ่ามาในมันมันจะเป็นทรงอ่าหนึ่งเก้าหนึ่ง Kimber นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้าง กล่องเขาค่อนข้างสวยงามนะฮะ แบบมาเรียบๆแต่ว่าเออดูดีนะฮะ มาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ สีดำล้วนครับ มาดูกันข้างในมีคู่มือสวยงามมาก Kimber นะครับ อ่า อย่างที่ว่ากัน Army เขาผมว่าเขาค่อยๆพัฒนาของเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะก๊อปเข้ามาก็ตามประมาณนั้นนะครับ เราก็มีอ่า ในกล่องก็จะมีลูกกระสุนนะครับ อ่าสองร้อยห้าสิบนัดหกมิลลิเมตรนะครับอ่ามีกระบอกสูบให้ นะครับกระบอกสูบอ่าแล้วก็มีอ่าอันนี้มียางพับให้ด้วย คงเขาคงรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะแล้วก็มียาง O-ring ให้ยาง O-ring ตรงนี้ข้อดีของมันคือ คุณเอาตัวนี้เราไปเทียบไปเทียบเบอร์เอาตามตามร้านร้านที่เขาขาย O-ring ได้นะครับ O-ring วา O-ring อะไรมีให้พร้อมเขาคงรู้ว่าเมืองไทยเมืองร้อนนะครับ ปัญหาพวกนี้ต้องเกิดแน่นอนนะครับ มามาดูกันต่อไป มีอะไรอีก มี magazine มีตัวปืนนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ไว้สำหรับ ดึงดึงเวลาใส่ลูกแต่ผมไม่แนะนำไม่ใช้นะ เพราะว่าเวลาดึงเนี่ยถึงเวลาใช้เล็บจิกดึงเอาดีกว่า เวลาใส่ลูกเขาใส่กันด้านล่างนะครับ ไม่ใช่ใส่ข้างบนตรงนี้นะครับ และไม่ใช่ใส่อย่างนี้นะ ใส่ตรงเนี้ยอาจจะทำให้ปากแม็กแตกนะครับ ให้ให้เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ แล้วก็ใส่จากตรงนี้ลงไปนะครับ ในคู่มือจะมีบอกนะครับ ใช้มือจิกไว้แล้วค่อยๆปล่อยยาดีขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเอ่อเราจะทำให้ตัวพลาสติกตรงนี้แตกนะครับปากแม็กแตก ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ในเมืองไทยก็มีคนทำปากแม็กขายอยู่ เป็นปากแม็กทองเหลืองก็ค่อนข้างดีครับ ใครทำไทยใช้ work นะครับ โอเค มาดูกันต่อ อตัวปืน สิ่งที่สิ่งที่ว่ากันไปแล้วคือเจ้า Kimber เนี่ยมันก็คือ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ มีอ่ามีอะไรเด็ดในรุ่นนี้ก็ขอบอกก่อน ชอบมากสุดคือศูนย์หลัง ศูนย์หลังอาจจะมีพรายน้ำเรืองแสงสำหรับยิงในตอนกลางคืนนะครับพอโดนสว่างปุ๊บมันจะมองเรืองแสงเห็นเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ศูนย์หน้ามีพรายน้ำแล้วก็มีการ บากเป็นร่อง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 ไว้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างดี ตัวตัวปืนสามารถติดอุปกรณ์ได้นี่นะครับ มีรางติดอุปกรณ์ด้านหน้ามาพร้อมเลย อย่างที่หลายๆคนถามว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วจะติดเลเซอร์ยังไงนี่ไงไอตัวเนี้ยมาสำหรับรอติดเลเซอร์ได้เลยนะครับ ติดเลเซอร์ติดไฟฉาย ชุดแต่งก็ติดต่อทางคุณโย่งส่องซูมได้เลยนะครับนั่นแหละเรามาดูกัน รูปแบบระบบการทำงานข้างในเดี๋ยวมาดูกัน วิธีถอดสไลด์นะครับ ขึ้นสไลด์มาแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตรงที่คันแขวนนะแค่ครึ่งตรงนี้นะครับ แล้วกดอีกด้านหนึ่ง นะครับ กดตรงติ่งนี้อีกด้านหนึ่งกดปุ๊บ นะครับ แล้วค่อยๆดึงนะครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะออกมาแล้ว นะครับ นี่ก็มีชุดมีชุด hop ตัวนี้ ระบบ hop นี่ ถอดแบบมาจากพวกมาโลอีเหมือนกันเป๊ะนะครับใช้ร่วมกันได้นะครับเวลาใส่ก็ใส่เข้าไป จากด้านหน้า นะครับกดปึ๊บ นะครับก็ใส่หมุดตรงนี้ นะครับเหมือนเดิมอย่าอย่าเลื่อนอย่าเลื่อนจนสุดจนถึงคันแขวนสไลด์มันจะมีติ่งก่อนคันแขวนสไลด์ครับมันจะเป็นติ่งสลับกดลงไปนะครับโอเค โอเคนะฮะใช้ได้มาเดี๋ยว เรามาลองทดสอบยิงดูกันนะครับทดสอบยิง อ่า อาร์ ยี่สิบแปด หนึ่งเก้าหนึ่ง Kimber ของ Army นะครับระยะ แปด เมตรนะครับอ่าลูกกระสุนก็ได้วางสี่ศูนย์สองศูนย์แก๊สตอนนี้เราใช้แก๊สอ่า ดับเบิลยู อี นะครับในการทดสอบตัวนี้นะครับไปหามาใช้ดู ตัวนี้ค่อนข้างค่อนข้าง work ครับหลังจากการทดสอบหลายๆครั้งนี่รู้สึกว่าใช้ค่อนข้างดีมันเป็นแก๊สแรงนะฮะแล้วก็ความแรงที่ที่ที่วัดได้อยู่ประมาณสามร้อยสี่สิบ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยสี่สิบประมาณนี้ด้วยด้วยแก๊สตัวนี้นะครับค่อนข้างดีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทดสอบยิง สิบห้าจุดสามศูนย์ น แดดกำลังโพเพลมไม่ค่อยมีน่าจะโอเคนะครับลองยิงกันดูนะครับ โอเคไหม ในเมื่อกี้ใส่ลูกศูนย์รู้สึกจะกี่นัดจะไม่ได้พลาดไปแค่สองนัดเองกระป๋องเป๊ปซี่ อ่ะคราวนี้ก็ อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะยิงดีขนาดไหนนะครับก็ทั้งหมดนี้ต้องต้องตั้ง hop ตั้งอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะฮะก่อนที่จะยิงแล้วก็ลองตั้งศูนย์ยิงกันดูโดยส่วนตัวแล้วหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเขาทำมาค่อนข้างดีอยู่แล้วดูชุดท่อที่เป็นอลูมิเนียมตัวนี้ครับเขาปัดเงาค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็หลายๆจุด เพิ่งสังเกตเห็น นกนะครับ นกตรงจุดนี้จะมีเหมือนกับ เขาเขาบุ๋มมาข้างหนึ่งนะครับค่อนข้างค่อนข้างสวยงามแล้วก็ที่ชอบสุดคือมีเข็มแทงชนวนหลอกค่อนข้างสวยนะครับก็ลองหามาดูกันแล้วกันตอนนี้ในตลาดน่าจะพอมีแล้วลองเดินเดินดูกันแล้วกันเท่าไหร่ก็สำหรับผมก็ราคาก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่บอกแล้วปืนสั้นผมปฏิญาณตนว่าถ้าของจีนผมจะตั้งราคาไม่ให้เกิน สามพัน บาทราคาก็อยู่แถวนี้นะครับก็ถ้ามีอะไรก็ลองโพสต์ถามในเน็ตดูนะครับโอเคครับสวัสดีครับ